สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขตอำเภอบางระจันตำบลวิหารขาว นางจุฑาทิพย์กำจร รองวิทยาสุวรรณเพื่อการพัฒนาชนบท ได้ดำเนินกิจกรรมช่วยเหลือทางด้านสังคมมาอย่างสม่ำจำนวน สิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อำเภอพรหมบุรีจำนวน ห้าสิบ ทุน ทุนละ สามร้อย บาท อำเภอบางระจันจำนวน สิบเอ็ด ทุน ทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อำเภอค่ายบางระจันจำนวน เก้า ทุน ทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และอำเภอท่าช้างจำนวน ยี่สิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณกันตยาสุวรรณประธานมูลนิธิวิทยาสุวรรณเพื่อการ
เรียนนายทวีปพุ่มเขียน ปลัดอำเภอเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการ นายสุเมธีจันหอม ผู้อำนวยการเขต พื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดสิงห์บุรี นางวันเพ็ญอภินันท์ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำเภอพรหมบุรี นางสาวจัน รัชนันพัฒน์จันทิปะ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำเภอบางระจัน ผู้บริหารการศึกษา คณะครูอาจารย์ ผู้ปกครอง และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางกันติยาสุวรรณ ประธานมูลนิธิวิทยาสุวรรณเพื่อการพัฒนาชนบท วันนี้ดิฉันมีความรู้สึก ปลื้มใจดีใจ และมีความภาคภูมิใจที่ได้มามอบทุนให้กับลูกๆหลานๆที่มาในวันนี้ที่จะเป็นอนาคตของชาติในอนาคตนะคะ ถึงแม้ว่าเงินจะไม่เยอะ แต่ก็ มีประโยชน์มากสำหรับ ลูกหลานที่ลำบากยากจน ซึ่งคุณสมบัติที่เมื่อกี้ได้คุยไปบางส่วนแล้วนะคะว่าคัดเลือก นักเรียนที่ขยันหมั่นเพียร ลำบากยากจนและประพฤติดีอะค่ะ ไม่ต้องเรียนดีมากก็ได้ เพราะถ้าเกิดเรียนดีมากบางครั้งก็ จะ ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบทุนนะคะ เออทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็ สิบทุน และทุนละ สามร้อย บาท ห้าสิบทุนของอำเภอพรหมบุรีก็จะ มี นักเรียนที่ลำบากยากจนแต่เยอะหน่อยนะคะ เพราะโรงเรียนเห็นว่า ท่านสจเขตบอกว่าโรงเรียนมีแค่สิบคนแล้วก็กำลังจะยุบเลยก็อยากจะสนับสี่สิบสองคน ก็อยากจะสนับสนุนให้โรงเรียนได้อยู่ได้ ก็นักเรียนจะได้ มี มีกำลังใจนะคะในการเรียนเพื่อที่จะได้เป็นอนาคตของชาติต่อไป นะคะ และเงินที่ได้มาในวันนี้นะคะก็ได้มาจากบริษัทกรีนสเตย์เป็นคนสนับสนุนมาค่ะ และดิฉันก็จะกล่าว เกี่ยวกับกิจกรรมของมูลนิธิให้ ท่านผู้มีเกียรติได้ทราบนิดนึงนะคะเผื่อถ้าหากว่าใครสนใจกิจกรรมด้านต่างๆที่เรามีบุคลากรอยู่ก็สามารถมาติดต่อได้ที่ บริษัทกรีนสเตย์นะคะ มาจากยุโรปออสเตรเลีย อังกฤษสแกนดิเนเวียและตอนนี้ก็จีนมาเลนะคะ ประมาณห้าหรือว่ากินได้อย่างเงี้ยไปเริ่มต้นให้กับโรงเรียนที่ศรีอุดมและสามัคคี สามัคคีวิทยานะคะส่วนใหญ่จะไปทำอยู่ตรงโน้น เพราะว่าเราจะเจาะที่ว่าโรงเรียนที่ลำบากยากจนจริงๆนะคะถ้าเกิดท่านใดที่มี ตรงไหนที่ทราบก็สามารถมาแนะนำที่มูลนิธิได้นะคะเพราะมูลนิธิก็อยากจะมีโครงการมากกว่านี้ไม่ใช่เฉพาะการศึกษาอย่างเดียว ที่ช่วยเหลือ จริงๆนะคะเมื่อกี้ก็ได้คุยกับท่านผอ.นิดนึงอาจจะมีโครงการเพิ่มขึ้นมาถ้าใครมาแนะนำผู้สูงอายุผู้พิการหรือว่า โครงการเกี่ยวอย่างน้อยก็จบ ไฮสคูลนะคะจบม หก ไป ก็คิดว่าหลายๆคนก็อาจจะ ประสบความสำเร็จไปแล้วหลายปีแล้ว และบัดนี้ ได้เวลาอันสมควรดิฉันขอเรียนเชิญนายสุเมธีจันหอมผู้ว่าการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดสิงห์บุรีกล่าวเปิดประชุมในครั้งนี้ขอ
สุวรรณ มูลนิธิพิทยาสุวรรณเพื่อการพัฒนาชนบทนะครับท่านสจ อำเภอพรหมบุรีอำเภอบางระจันนะครับท่านผู้บริหาร สถานศึกษาท่านผู้มีเกียรติเจ้าหน้าที่ของบริษัทกรีนสเตย์ทุกท่านนะครับวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมที่สำคัญในวันนี้มองไปก็เห็นท่านผู้บริหารโรงเรียนหลายๆท่านที่ให้ความสำคัญและก็มาร่วมกิจกรรมด้วยตนเองนะครับจริงๆแล้วนะครับท่านผู้บริหารคุณครู มูลนิธิกับบ้านผมก็อยู่ใกล้ๆเลยเนี่ยนะบริษัทกรีนสเตย์ก็อยู่วิหารขาวหอเขตก็อยู่วิหารขาวเคยได้คุยกันเมื่อ เจ็ดแปดปีที่แล้วพอดีพอเขตไปอยู่ลพบุรีสระบุรีก็เลยไม่ได้เจอเจอกันอีกนะมาเจอยังจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับเคยไปบ้านผมนะครับก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับอยู่ใกล้ๆกันเมื่อกี้ก็ได้คุย ถามว่า มูลนิธิพิทยาสุวรรณเนี่ยคือใครนักเรียนรู้ไหมลูก แปลว่าอะไรคือใครมาอย่างไรถึงได้ชื่อนี้ลูก รู้ป่ะครับ ไม่รู้เนาะเออพิทยาก็คือชื่อคุณพ่อของผู้ที่ให้ทุนนี่แหละคุณเอ๋เนี่ยนะแล้วก็นามสกุลสุวรรณก็เอาชื่อกับนามสกุลมาร่วมเป็นพิทยาสุวรรณเป็นเป็นทุนเป็นมูลนิธิเพื่อพัฒนาการ การในเรื่องต่างๆรวมทั้งการศึกษาด้วยอย่างเมื่อกี้นี้ที่ได้กรุณาเล่าให้พวกเราฟังว่าไปทำอะไรมาบ้างทั่วประเทศแต่เนื่องจากตรงนี้ไปสักอยู่ที่ สิงห์บุรีเราก็เลยอยากจะพัฒนาร่วมกับพวกเราซึ่งเป็นชาวสิงห์บุรีในเรื่องต่างๆโดยเฉพาะการศึกษาเพราะเห็นว่าการศึกษาคือรากฐานสำคัญเหมือนคำกล่าวที่ว่ารากฐานของตึกคืออิฐรากฐานของชีวิตคือการศึกษาเพราะฉะนั้นเมื่อให้การศึกษาที่เข้มแข็งก็จะสร้างคนที่มีคุณภาพให้กับประเทศชาติแต่เนื่องจากประเทศเราเนี่ยมันไม่เจริญเหมือนฝรั่งเหมือนอังกฤษเหมือนหลายๆประเทศที่เขาเจริญมีเงินรายหัวสำหรับการจัดการศึกษาและดูแลนักเรียนเนี่ยเป็นจำนวนมากแต่ของเราก็มีเงินงบประมาณในส่วนหนึ่งแค่พอจัดการศึกษาไปได้แต่จะให้มีคุณภาพนั้นก็จะมีเฉพาะหลายๆโรงเรียนที่มันมีอะไรพิเศษโรงเรียนโดยทั่วทั่วไปก็ยังขาดแคลนปัจจัยต่างๆและที่สำคัญที่อยากจะเรียนท่านที่ผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาด้วยว่าขณะนี้ความเปลี่ยนแปลงของยุคโลกาภิวัตน์เนี่ยมันรวดเร็วนะครับมันก้าวกระโดดมันไม่เหมือนการเปลี่ยนแปลงระยะที่ผ่านมาอย่างที่ผอ.เขตก็ผ่านมาแล้วห้าสิบหกปีความเปลี่ยนแปลงมันก็ค่อยๆไปนะแต่ระยะ สี่ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้ายิ่งจะเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมากเพราะฉะนั้นการจัดการศึกษาจำเป็นต้องปรับตัวปฏิรูปในการปฏิรูปจำเป็นต้องได้ความร่วมมือจากทุกฝ่ายเข้ามาร่วมมาเนี่ยเนาะดีแล้วได้เรียนหนังสือหลายคนไม่มีโอกาสเรียนหนังสือแล้วพวกเราเนี่ยได้เรียนหนังสือก็ต้องเป็นกำลังสำคัญเพราะเดี๋ยวต่อไปผอ.เขตที่ผอ.ประสงค์เนี่ยที่นั่งนั่งกันอยู่เนี่ยอีกสามปีสี่ปีเกษียณกันหมดแล้วก็จะเข้าสู่วัยชรา คนประเทศนี้ก็จะมีคนชราเยอะแต่ประชากรเนี่ยเด็กๆเนี่ยจะลดลงมีจำนวนน้อยเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนเนี่ยก็จะถือว่าเป็นกำลังสำคัญของประเทศเพราะจะต้องดูแลประเทศเพราะนอกนั้นจะเป็นคนแก่หมดอะแล้วคนแก่ตายยาก นะมันก็จะอยู่พวกเรานี้ก็จะเป็นกำลังสำคัญแหละถูกไหมตอนนี้อาจจะขาด
วัด จีนประจันโรงเรียนวัดแจ้งค่ะ เด็กหญิงณัฐนิชาแช่มใยโรงเรียนวัดราชสัทธาธรรมค่ะ เด็กหญิงพรพิพัฒน์ดำขำโรงเรียนวัดราชสัทธาธรรมค่ะ เด็กหญิงเด็กหญิงชุติมามีมาโรงเรียนวัดท่าอิฐค่ะ เด็กหญิงวันวิสาพรหมมาโรงเรียนวัดท่าอิฐค่ะ เด็กชายพงศกรแก่นจำรุนโรงเรียนวัดท่าอิฐค่ะ เด็กหญิงสวรักษ์ทวนศิละโรงเรียนวัดท่าอิฐค่ะ เด็กชายนพดลอ่อนน้อมโรงเรียนวัดท่าอิฐค่ะ เด็กชายสุทธิพงษ์บุญร่วมโรงเรียนวัดท่าอิฐค่ะ เด็กหญิงอัญจิมาเปลี่ยนเพ็ง เด็กชายจิรพงษ์รูปเล็กโรงเรียนวัดกลางธนรินทร์ เด็กหญิงภัทราภาสุมียิ่งกุลโรงเรียนวัดกลางธนรินทร์
เรียนท่านผอเขต และคุณกันติยาสุวรรณ และสจวันเพ็ญรวมทั้งรองนายกทุกท่านที่มาร่วมงาน และแขกผู้มีเกียรติและเด็กๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวณัฐนันท์พัฒน์ภูมิปะก็รู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ และรู้สึกดีใจ มากๆกับพี่เอ๋ที่แบบปีนี้ก็มาถึงอีกปีหนึ่งและโครงการต่างๆที่พี่เอ๋ได้ได้ได้พูดไป ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวจะช่วยประสานงานให้กับทางท้องที่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เด็กหญิงอารยาศรีสุขโรงเรียนบางระจันวิทยา เด็กชายคณากรซอมันโรงเรียนวัดบ้านจ่า เด็กชายยุรนันท์พินผ่องโรงเรียนวัดบ้านจ่า เด็กชายธนกฤต จันโตโรงเรียนวัดบ้านจ่า เด็กหญิงกัญญาสุขถาวรโรงเรียนวัดบ้านจ่า เด็กหญิงอนงนาถคุ้มครองโรงเรียนวัดบ้านจ่า เด็กชายทรงภพ จำปาเทศ โรงเรียนวัดบ้านจาก เด็กหญิงกัญญาพรสมทอง โรงเรียนวัดประสิทธิ์คุณากร เด็กชายพิษณุภูมิศรีดาวเรือง โรงเรียนวัดประสิทธิ์คุณากร เด็กหญิงกุลธิดารุ่งเรือง โรงเรียนวัดประสิทธิ์คุณากร ขอขอบคุณคุณ เด็กหญิงปิยชาติรอบพันธ์ โรงเรียนวัดวิหารขาว เด็กชายภูริศเนนน้อย โรงเรียนวัดวิหารขาว เด็กชายอดิศรใจมั่น โรงเรียนวัดโพสี เด็กชายวิรัตกิติศักดิ์ โรงเรียนวัดโพสี
ตอนนี้กำลังเลือกเรียน
เด็กหญิงพิชามน ชมถิ่น โรงเรียนวัดหนองสมอ
ห้องนี้ลูก
เด็กหญิงวรรณิสาแย้มศรี โรงเรียนวัดโสภา เด็กหญิงสุภรัตน์กำจร โรงเรียนวัดโสภา เด็กชายสุชนะวิทย์บุญเลิศ โรงเรียนวัดเสาธงหิน เด็กหญิงรสิตามนทิโต โรงเรียนวัดเสาธงหิน เด็กชายอิทธิโชคสุขโข โรงเรียนวัดเสาธงหิน เด็กหญิงประภาวรินทร์นาคสุข โรงเรียนวัดเสาธงหิน
ไม่ไปยืนอ่ะ ของอันนี้ไหม ขอบคุณครับ มองเลยมองเยอะๆอ่าหนึ่งสองสามขอบคุณครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาให้ใหม่
ทีมงานเหรอทีมงานเหรอ โอเค อ่ะทีละกล้องเอานะ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว